อืม <clears throat> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต่อธนภพลีรัตนขจรนะครับ สวัสดี แฟนๆ ทุกๆคนที่ ดู Channel We Live เป็นสอง Channel ใหม่ของพวกเรากันด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้นะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากๆ เป็นข่าวดีเลยก็ว่าได้ เพราะว่า นาดาวของเราได้ มี Channel We Live เป็นของตัวเองแล้วนะฮะ มีมีสองช่องก็คือเป็น Nadao Boy แล้วก็ Nadao Girl นะครับผมก็ จริงๆแล้ว ที่ทุกคนเจอผมอยู่ตอนนี้เนี่ย คือมันเป็นคลิปนะฮะ เพราะว่า จริงๆณวันที่ไลฟ์เนี่ยเอ่อณตอนนี้ผมน่าจะอยู่ที่ กองถ่ายโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งแล้วก็ ขอโทษจริงๆ จริงๆอยากมาไลฟ์ด้วยตัวเองมากๆ แต่ว่า ไม่ได้จริงๆ คือกองนั้นค่อนข้าง ยังเป็นความลับอยู่นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาครั้งแรกเป็นคลิปกันก่อน แต่ว่าสัญญาเอาไว้ตรงนี้เลยว่า เดี๋ยว ในโอกาสหน้าถ้าถ้ามีเวลาว่างจะพยายามหาเวลามา มาไลฟ์ใน We Live มาเจอทุกๆคนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วพี่ๆนาดาวเนี่ย กับกับเอ่อศิลปินทุกคนเนี่ย เราก็มีพยายามคิดคอนเทนต์พิเศษเพื่อแฟนๆพวกเราทุกคนนะครับผมก็ เอ่อ อยากฝากให้ทุกๆคนรอติดตามพวกเรากันด้วยนะครับ เอ่อแล้วก็อ้ออย่าลืม อันนี้อย่าลืมสำคัญมากก็คือฝากเนื้อฝากตัว Channel น้องใหม่ของพวกเราไว้ด้วย ยังไงก็ขอให้ เอ่อฝากแชร์ให้เพื่อนๆ หรือใครก็ได้ให้มาช่วยกันกด follow นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกิจกรรมที่ ใกล้กันมากขึ้นอีก แล้วก็น่าจะมีคอนเทนต์ที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น คิดว่าน่าจะมี ให้ดูกันนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะไม่ได้มีแค่ผมนะ มันจะมีเอ่อเอ่อพี่ๆน้องๆในนาดาวเราหลายคนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามตามเวลาที่ที่ทุกคนมีนะครับ ก็ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ จริงๆช่วงนี้เราก็ได้เจอเจอกันน้อยมาก ถือว่า ช่องทางนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ คุณจะได้เจอผมบ่อยขึ้น แล้วก็ อาจจะมี หลายๆมุมที่ ยังไม่มีใครเคยเห็นผมในมุมนี้แล้วกัน แล้วก็สุดท้ายก็ ทักทายแฟนๆ ชาวต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ Hi international fans, uh, today is a good day and I'm so happy to welcome you to our new channel of We Life. Uh, we have two channels. Uh, we have the first one is uh, Nadao Boy and second is Nadao Girl. Don't forget to follow us to get closer, and we we are preparing uh, more exclusive contents for you guys and hope you guys like it and hope to see you soon, okay? Thanks for watching today and love you all. ก็รักทุกคนนะครับ หวังว่า หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะครับ ก็เอ่อคิดถึงเสมอนะฮะ แล้วเราเจอกันครับ